สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทรักษ์พลินีสุทธาชื่อเล่นชื่อน้องอาลี่ค่ะ อายุ 7 ขวบนะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องอายอายคนเก่งค่ะ แล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ อายอายเขาชอบนิทานมากเลยค่ะ เขาอยากเป็นตัวละครในนิทานนะคะ เพื่อนๆได้ยินเหล่านั้น เพื่อนๆก็หัวเราะอายอายนะคะ ว่าอายอายหน้าตาขี้เหร่นะคะ ใครจะไปเป็นตัวละครในนิทานนะคะอายอายก็เลยเศร้านะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูก็มาหาอายอายนะคะ คุณครูมาหาเพื่อนๆเนาะ ทุกคน เด็กนักเรียนใครที่เป็นคนดีกับเพื่อนๆ คนนั้นจะได้รางวัล ดาว โอเคค่ะคุณครู ไอไอก็เลยคิดว่า ต้องเป็นของดีของไอไอแน่นอนเลยค่ะ แล้วพอตอนเย็นมานะคะไอไอก็เห็นกระรอกถือสมุดนะคะ เยอะมากเลยค่ะไอไอก็ไปช่วยนะคะ ไปช่วยกระรอกถือสมุดนะคะไอไอช่วยถือจน มี พวกกระต่ายฝาแฝดนะคะ ขี่รถของเล่นมาชนนะ ก็ตกหมดเลยค่ะ ตกหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไอไอก็ช่วยกันเก็บก็ได้นะคะไอไอบอกว่าไม่เป็นไรเราช่วยกันเก็บก็ได้ นะคะ แล้วคุณครูก็มาหานะคะ ว่า เด็กนักเรียนพรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมผ้ากันเปื้อนมาด้วยนะเพราะว่าจะเรียนวิชาวาดรูป โอเคค่ะคุณครู แล้ววันพรุ่งนี้มา ทุกคนก็เตรียมผ้ากันเปื้อนมาแล้วนะคะ คุณครูก็บอกว่าเด็กนักเรียนใส่ผ้ากันเปื้อนได้แล้วเด็กนักเรียนก็ช่วยกันใส่นะคะ แต่ก็น้องเป็ดกับน้องกระรอกนะคะ ใส่ไม่ได้ก็เลยต้องให้ไอไอใส่ให้นะคะ นี่ค่ะ ต้องให้ไอไอใส่ให้ค่ะ แล้วตอนที่จะไปเรียนวิชาวาดรูปนะคะ พวกกระต่ายพวกอะไรเอา อะไรไปหมดเลย เอาไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่กระดาษที่มันเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ เล่มเก่าๆนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์เล่มเก่าๆนะคะ ไอก็เลยคิดว่าจะทำเป็นอะไรดีเนาะไอก็เลยคิดออกว่าจะทำเป็นหมวกดีกว่าค่ะทำให้เพื่อนแล้วก็ทำให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้ครูด้วยค่ะ พอเอาไปให้ครูแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ตัวเองนะคะ พวกกระต่ายนะคะเขา เห็นอย่างนั้นเขาปูดหน้าบึ้งเลยค่ะหน้าบูดหน้าบึ้งว่าแกชนะได้ยังไงนะคะ แล้วคุณครูก็มาบอกนะคะว่า พรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมกระติกน้ำมาด้วย เพราะว่าจะเรียนวิชาฟุตบอล โอเคค่ะคุณครู แล้วพอมาที่ฟุตบอลนะคะ ก็พากันฟุตบอลหายหมดเลยค่ะ มีแต่กล่องกระดาษอันเดียวนะคะ ก็ไอก็เลยคิดว่าจะทำยังไงนะคะ มองไปด้านบนนะคะ ว่าจะเอาอะไรดีเนาะจะทำยังไงดี ก็เลยอย่างนี้เลยค่ะ เอา กล่องกระดาษมาแย่งกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเพื่อนๆขึ้นมานะคะไอเป็นคนเก่งมากเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นที่ไอขึ้นไปนะคะไอพวกหนูอะไรอย่างนี้ ก็โยนไปฟุตบอลไปให้คุณครูนะคะ แล้วก็พากัน โยน ฟุตบอลไปให้คุณครูใช่ไหมคะ แล้วพอมาอีกครั้งนะคะ คุณครูก็มาประเมินนะคะ ว่าใครเป็นคนเก่งดีที่สุดนะคะ ใครคือคนเก่งคนนั้นจะได้ดาว ก็คือไอไอค่ะ ไอไอเป็นคนเก่งมากเลยนะคะ แต่คุณครูก็รู้นะคะว่าไอไออ่ะไม่ชอบ อันนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะไอไอชอบเป็นตัวละครในนิทาน คุณครูก็เลยแต่งตัวละครในนิทานว่าไอไอ คนเก่งค่ะไอไอก็เลยดีใจมากเลยไอก็กอดอย่างแรงเลยนะคะ นิทานของตัวเองค่ะและนิทานเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ